สวัสดีครับ ก็ท่านมานมัสการมาชม สุสานไตรลักษณ์เนาะ ที่จังหวัดลำปาง อีกแห่งหนึ่งนะของหลวงพ่อเกษม เหมโกนะ จังหวัดลำปางนะทุกท่านทุกคน ครูบาอาจารย์ดัง ที่จังหวัด อาจารย์
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปเหรอ ก็มาชมสุสานไตรลักษณ์ของพ่อเกษม เหมโก ทุกคนก็จะทำบุญถวาย สังฆทานโดยคณะคณาจารย์และนิสิต ปริญญาโทปริญญาเอก ก็บรรยากาศ สุสานไตรลักษณ์ของพ่อเกษม เหมโก ณ จังหวัดลำปางนะทุกท่านทุกคน ก็เป็นอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ทำบุญสักการะกราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ เนี่ยก็พาทุกท่าน มาดูมาชมกันเนาะ ในบรรยากาศที่มีโอกาสได้มาทัศนศึกษากับ คณาจารย์และเพื่อนพระนิสิต ด้วยกันที่สุสานไตรลักษณ์ ของพ่อ เกษม เหมโกนะทุกท่านทุกคน ก็ ทุกที่ที่ไปนะก็ สถานที่ ก็สุด อลังการนะเพราะว่าเราไม่เคยมา การมาทางนี้ถือว่า เป็นบุญ อย่างยิ่งใหญ่ที่ มีโอกาส ได้มา ก็ มาทาง ก็ได้มา สวยงามบรรยากาศที่สวยงาม และเซเว่นเนี่ยเข้าไปเซเว่น ไปดู power bank มีไหม บรรยากาศ ไม่รู้อำเภออะไรนะตรงนี้ ที่ปฏิบัติธรรม เจอแล้ว เซเว่น ก็มา ดูบรรยากาศของ อำเภออิหยังเกาะวันนี้ ก็ มาดูกันเนาะ น่าจะเป็น ว่ารอ ถ่ายรูป ก็มาชมสุสานไตรลักษณ์ของพ่อเกษมเหมโก ทุกคนก็จะทำบุญถวาย สังฆทานโดยคณะ คณาจารย์และนิสิต ปริญญาโทปริญญาเอก
รู้แล้วโยมไปถวายสังฆทานนะ นึกถึงท่านบอเป็นเจ้าที่เดียว